มาผมจะบอกให้ว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่ครีมกันแดดอย่างเดียววันนี้มีเซรั่มแล้วก็อะไรครับพี่เปิ้ล
เออมีแค่สิบกันแดดกัน
วันนี้เรามีครีมกันแดดและเซรั่มแบบที่ผมรู้มาผมทำการบ้านมาเยอะวันนี้เรามีครีมกันแดดกับเซ รั่ม
โปรอะไร
Remember, remember, remember.
โปรดีมากเลย
<laughs>
วันนี้โปรอย่างดีเพื่อนๆอยากรู้อะไรกดที่ตะกร้าแล้วกดเลือกได้เลยเซรั่มก็ดีครีมกันแดดก็ดีแต่วันนี้เราจะมาเน้นขายครีมกันแดดแล้วเดี๋ยวพี่ไผ่เนี่ยจะเข้ามาช่วยขายเซรั่มเพราะว่าเซรั่มเนี่ยพี่พี่ไผ่จะอธิบายได้ดีมากกว่าเราเยอะแยะมากมายอืมผมว่าได้เวลาแล้วแหละผมว่าเราเชิญพี่ไผ่เข้ามาดีกว่าแล้วถ้าพี่ไผ่เข้ามาเขาจะร้องเพลงอะไรก่อนหรือเขาเขาพอเขาเข้าพร้อมขนาดนี้
เขาสิเขาเพลง
ฮะ ยังยังยัง เอาพี่เปิ้ลอย่างเงียบดิ พี่เปิ้ลคนเยอะแล้วงงกันปกติเอาไงพี่เปิ้ล
ว้า
เข้าเลยไหมเข้าเลยไหม
ว Bye.
ไม่แล้วเขาต้องเข้าแล้วพร้อม อะไรหรือเปล่า พี่เปิ้ลอย่าตกใจดิ เขาต้องเข้าปุ๊บพร้อม เข้าพร้อมกันหรือเปล่า ผมทำตัวไม่ถูกเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวนะคะระหว่างรอแป๊บหนึ่งนะคะ เตรียมตัวนะคะเพื่อนๆเตรียมตัว
เฮ้ยแต่เพื่อนจริงนะ
ทุกคน
เอาเอาสวยแล้วสวยแล้ว
ทุกคนโปรโมชั่นกันแดดรองพื้นหนึ่งแถมหนึ่งกล่องได้เซรั่มอีกหนึ่งซองเทส
ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วนะคะรีบกดเลยนะ
เพื่อนๆอ่าวันนี้ช่วยอุดหนุนพี่ไผ่หน่อยนะคะกันแดดผสมรองพื้นนะคะตัวนี้มีวิตซีแล้วก็มีเอ่อวิตซีแล้วก็วิตามินซีแล้วก็วิตามินอีนะคะตัวนี้หนึ่งกล่องนะคะมีหกซองแล้วก็ได้อีกหนึ่งกล่องหกซองแล้วยังได้อีกหนึ่งซองเซรั่มนะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคน
คือผมต้องบอกเลยว่าวันนี้
คะ ในราคาแค่สามร้อยกว่าบาท
จริงๆเราอยากให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยว่าพี่ไผ่เนี่ยเขาทำครีมกันแดดด้วยนะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะครับเนื่องจากว่าแบบหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่ายังไม่รู้นี่เขาบอกว่าพี่ครับเพลงเปิดในนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
근데
แต่ไม่เป็นไรหรอกติดติดก็แค่มันล่วง
ขอตะกร้าฮอตสามร้อยนะคะเดี๋ยวพี่ไผ่จะออกมานะ
이 제품 꼭 써보세요.
ตัวเลย
남 자, 여자
แปล แปลแปลว่ามี
모,모 두가 사용할 수 있고 모든 피부에 어울릴 수 있게 정말 잘 만드는 것 같아요.
แปลว่ามีช่องอื่นเปิดแล้วโดนน่ะเหรอพี่ลิขสิทธิ์ใน TikTok
ตัวนี้ทำออกมาดีมากนะคะอยากให้ทุกคน ลองไปใช้ดูทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดเลยนะคะ
พวกคนมาเดียวกันเลยพวกเนี้ย
เยอะๆนะคะทุกคน
ของน้องแน็กได้ทุกช่องทาง
ไม่ไม่ไม่บางทีเขายังไม่ล็อกบางทีแบบ
จริงๆจริงๆทุกคน
ฉุกเฉินได้ใช่ไหมพี่มา
ไหนตะกร้าฮอตสามร้อยยัง
แล้วเขาเห็นหน้าพี่ไผ่ในกระเซ็มันน่าจะเปิดนะ
โอ้สามร้อยแล้ว
มันเป็นระบบคอมพิวเตอร์มันเป็นระบบ
하 나는 다섯 개 들어있어요?
คอมพิวเตอร์
มาเจเปิ้ล
아,한 팩에
한 박 스
ตะกร้าฮอตสามร้อยกว่าแล้ว
아,
อ่า
는
ไม่เป็นไรล่วงแค่ล่วงแค่นั้นเอง
는 박 스 식스 아니 뭐 징징 only one.
อืม พี่เปิ้ลเล่าให้ผมฟังก่อนเดี๋ยวผมค่อยถามดีกว่าว่าได้รางวัลอะไรบ้างให้พี่ไผ่เจ้าของเนี่ยเข้ามาอธิบาย
양이 많다.
ปริมาณเยอะ
빨리 만요.마 여여여
ปริมาณเยอะ
양이 많다.
여여 빨리 만요. 찡찡 찡찡. 이거 한 개만 써도 일주일 넘게 쓸 것 같은데 한 이 주 쓸 것 같아요.
อันนี้ก็ปริมาณซองนึงน่าจะใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะอาทิตย์สองอาทิตย์เลย
음, 음, 음. 양이 진짜 많아요. 이게 가벼워 보이지만 그리고 이런 것 같은 거는 잘 라서 쓸 수 있기 때문에 여러분 진짜 추천합니다.
เนี่ย
저는 진짜 이, 이렇게 그 이렇게 이, 이, 이 샘플 형식으로 된 이 제, 이런 그 형, 형태를 그 뭐라고 하지? 이렇게
แบบซอง
팩, 팩으로 나온 거?
แบบซอง
맵성 맵성 찡찡 가민 첨막막.
กามินชอบมากเพราะว่าแบบถ้าใช้หมดแล้วบีบไม่ออกแล้วสามารถตัดซองแล้วปาดออกมาใช้ได้อีก
อืม ใช่คือจริงๆถ้าเราตัดซองฉีกได้อะมันก็ใช้ได้เยอะต้องบอกว่ากามินเนี่ยพกแบบนี้เยอะมากหลายตัวด้วยเวลาเข้าไปปุ๊บเลือกซื้อมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไปทิ้งไว้ไหนไม่รู้อืม
약간 찰리가 가민 막 편의점 가서 이런 파우치 형태로 많이 사고 어디 놔뒀는지 기억 안 나는
วันนี้ไอเบคกูขึ้นมากี่กิโลวะเนี่ยสี่กิโลนะครับวันเดียวนะครับกินไป
그리고 찰리가 지금 오늘 사 킬로그램 쪘대요.
에?
เออวันเนี้ย
ตอนนี้เท่าไร
อืม กลับมาเท่าเดิมแล้วตอนแรกเมื่อวานยังลงมาเนอะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่
อืม
เจ็ดสิบสี่
อืมเหมือนเดิม
어, 뭐, 문듬 찡찡.
กินทั้งคืนแม่งกินวันนี้แหละวันนี้คือต้องบอกว่าแกงไตปลา
ต้องบอกว่า
ยู เอฟ ซี อ่ะส่งแกงไตปลามาเวลี่อร่อย
그 찌개 같은 거 좀 검은색 아까 가민 먹으신
แล้วก็ต้มยำกุ้ง
그거 똠양꿍
음, 어, 그 똥냥 그 뭐지?
보내주셨 는데
เออวันนี้ขอบอกนี่ก่อนบอกบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยในทีมเราเนี่ยตัวผมเนี่ยเป็นคนที่กินหวาน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่คนเดียวคือน้ำชาอร่อยๆอ่ะของคนอื่นคนอื่นในกองอ่ะไม่ต้อง
혼자만
หวานสองร้อยนะครับผม
도를 이백 퍼센트 혼자 만 드시 는
ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ขอสำหรับพี่แน็กคนเดียว
ใช่คือตัวผมอ่ะไม่อะไรก็ผมจะได้กินไม่ต้องหวานจัดด้วย
그 렇게 만든 달, 달걀
예.
อืม
หวานอีก
<laughs>
자기 혼자 만
ทีมทีมงานกินหวานไม่เท่าผมนะครับเอาเอาแบบว่าหวานปกติไม่ต้องหวานมากขอบคุณมากเลยทีมเราจะได้กินกันแบบว่าสุขภาพดีไม่ต้องตัดขากันเรียงคน
จริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะทุกคน
อืม
Thank you นะคะ
มาพร้อมหรือยัง
Start ready.
Lady go Lady go
Ready.
Lady go
아니 ready.
อืมมาแล้ว
ตะกร้าฮอตจะสี่ร้อยแล้วค่ะพี่แน็ก
มา
พร้อมละ
ระวังเหยียบหูไอ้หมีด้วยนะงับขา เดี๋ยวผม ตามเข้าไปช่วยมาครับต่อจากนี้ ขอเชิญ ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์ เข้ามาด้วย
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเล่าไป
เดี๋ยวผมรอเขาประชุมก่อนแป๊บนึงนะครับผมเวลานี้ขออนุญาตรอเขาประชุมก่อนรอเขาประชุมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้เขาเข้ามาพร้อมกันเลยนะ อืม พร้อม
สวัสดีครับนี่มาแล้วสวัสดีครับผม ช่วยกันร้องนะครับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ที่คำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเอาเด้อคนบ้านเขา มีฮะโซโล่ครับมา ฮึกฮึกฮึกโอ้โห ได้ข่าวมาว่ากามินนี่คือคือแดนเซอร์นะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหพลิ้วเลย ขอบคุณนะครับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะโอ้โอ้กามินเต้นเก่งมากเต้นเก่งมาก ฮะ จริงไหม
พี่เปิ้ลเหรอครับ
อะไรครับ
ชื่อพี่เปิ้ลเหรอครับ
약간 가민님도 잘 추는 데 더 잘 추는
ไม่มี โอ้ ยหอบแล้วหอบแล้ว อ่ะกินกินกิน
아, 찰리가
สวัสดีครับเน็กสวัสดีครับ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 มาเลยมาเลย
สวัสดีครับโอ้ น่ารักมากคือต้องบอกว่าให้ให้ให้โซโล่เดี่ยวเลยน่ารักเพื่อนๆได้ดูกันแบบเต็มอิ่มนะครับผมน่ารักมากๆเป็นไงเต้นเก่งไหมพี่
โอเค นี่ นะครับโอ้โห เห็นรู้ว่ามาว่ากามินเนี่ยคือเป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เกาหลีด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นทำงานเต้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของ choreograph ในการสอนเต้นด้วย
ใช่ครับผม
โอ้เก่ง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 
아, 네, 네,나 카 영, 너무 영광이고요.
อืมเก่งมาก
나, 나중에 제가 그 실업자가 됐을 때 같이 그 댄서로 한번 써주시면 감사하겠습니다.
ครับ
열심히 할게요.
เขาบอกว่า ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ในอนาคตมีโอกาสเนี่ยค่ะเชิญเขาแบบเป็น
โอ้ยินดีครับ
back dancer สักพัก
เออถ้ามินเคยเต้นแข่งหมอลำไหม
จริง เนี่ย
หมอลำเคยเต้นไหม
ได้หมดอย่างนี้ได้หมดเลยนี่
ใช่ไหมขอลายพิณหน่อยได้ไหมครับขอลายพิณหน่อยไหมเอาดีก่อนดีก่อนอยากดูอยากดูกามินเต้นหรือเปล่า
นี่
อ่าน้องกดตะกร้านิดนึง
ถ้าอยากถ้าอยากดูกามินเต้นก็ก็กดตะกร้านะครับในรูปแบบของเต้นแบบหมอลำ
พวงมาลัยนี่กดตะกร้าอะไรเป็นพวงมาลัย
อ่าแบบเด้งแบบเด้งเดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบแดนเซอร์ครับเอาสักคนหน่อยเลยอยู่ไหน
ใน
แดนเซอร์เราเมื่อกี้อยู่ไหน
หนีไปแล้วโดนแย่งซีนหนีไปแล้วนี่ก็มาใส่เต็ม
โอ้เมื่อกี้นี่มาแบบ
아, 저 지금
เต้นเก่งกว่าแดนเซอร์เลยนะ
오디션을 여기서 봐주시겠어요? 제가 혹시 댄스, 댄스 누 가 티,
นี่เราสาวเต้นน่ารักนะแค่แบบสาวๆแค่สาวๆนะ
teaching을 해주면 은 제가 따라할 수 있어요.
เดี๋ยวให้แบบแดนเซอร์อะค่ะแบบแดนเซอร์มาช่วยสอนท่าเต้นให้หน่อยแล้วก็แบบออดิชั่นตรงนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ
ไม่ช่วยสอนท่าเต้น
ใช่แบบสอนแบบให้ถูกสไตล์จริงๆเลยอะไรเงี้ย
ดูไปเลยว่าผ่านไหม
ใช่ไหม
อืมแต่ว่าก่อนอื่นระหว่างที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยใครที่มาพี่ไผ่ของนั่งคุยนิดนึง
เมื่อกี้เมื่อกี้ลองยัง
เออลองแล้วเต็มหน้าสองทีแล้วพี่
เมื่อกี้ลองแล้ว ใช่ไหม
คือต้องบอกว่า
คือจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้มันจะมีทั้ง
พี่ไผ่ผมขอ ถามนะทำไมอยู่ดีๆถึงมาทำครีมกันแดดหรือว่าทำเกี่ยวกับพวกนี้มานานแล้วนะพี่
เอ่อครับ ไม่ไม่แต่ก่อนนี่คือพี่พี่เป็นคนชอบออกกำลังกาย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นคนทาครีมกันแดดเยอะมากแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บก็คือทาเสร็จปุ๊บบางตัวมันทาแล้วมันแสบตา
อืม ครับ
เล่นเสร็จปุ๊บเหงื่อไหลเข้าตาเลยนะครับตัวนี้ก็ก็เลยไปปรึกษานะครับคุณหมอหรือว่าผู้เชี่ยวชาญ
อ่า ครับ
ตอนนี้เป็นเวชภัณฑ์เครื่องสำอาง
어, 어,
อืม
นะครับคือเครื่องสำอางบวกกับ
와,
ผิวผิวหน้าเรา
ฮะ
นะครับคือตัวนี้เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศเยอรมัน
와,
โอ้
นะครับในนี้มันก็จะมีในเรื่องของตัวบำรุงด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็กันแดดด้วยแล้วก็รองพื้นแบบบางเบาด้วยนะครับพอลองทาเสร็จปุ๊บคือเราไปเตะบอลแล้วหน้ามันไม่ลอก
อืม อืม
ใช่เนี่ยหน้ามันไม่ลอกรู้สึกว่าเออมันโอเค
ครับ ครับ
มันย่นระยะเวลาในการแต่งหน้าเราได้ได้ได้เยอะมากๆใช่
เอาจริงเพราะว่าบางคนเนี่ยแค่แค่ทารองพื้นเนี่ยตัวเดียวจบเลย
음.
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนทารองพื้นพี่ไผ่มีเซรั่มด้วยใช่ไหมวันนี้
มีเซรั่มด้วยนะครับวันนี้เรามีเซรั่มด้วยตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของเซรั่มนะครับตัวนี้ก็นำเข้าจากเยอรมันเช่นกัน
อืม ครับ
นะครับ
นำเข้าจากเยอรมันคือไงบ้างนะพี่
สารสกัดใช่ครับสารสกัดใช่ทั้งสองตัวนี่คือนำเข้าจากเยอรมันหมดเลย้
สารสกัดจากเยอรมนีเลย โอ
นะครับแล้วก็คนที่คิดค้นสูตรเนี่ยก็คือเป็นคนคนเดียวกันเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของผิวหน้าแล้วก็เครื่องสำอางใช่ครับ
อืม ครับ อืม อันนี้ทาไงเนี่ยเซรั่มผมจะได้เอาไว้ลองทาเล่นบ้าง
เซรั่มเหรอครับเซรั่มคือทาได้เลยครับนี่ครับทาอย่างนี้ได้เลยนะครับทาเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีความที่แบบ
นี่เขาบอกว่าพี่ไผ่หล่อกว่าผมอีก
นี
อื่
ทาอย่างนี้เลยนะ
ม
와,
ครับใช่
세 럼.
ทาได้เลยพี่
โอเค ได้เลยครับได้เลย
อืม
ทาไป ทาเสร็จปุ๊บอันนี้ไม่มีไม่มีน้ำหอม
ครับ
นะครับก็จะไม่แพ้นะครับผมแล้วก็ไม่ผสมเรียกว่าไม่
อืม
향이 없어요.
ผสมสีผสมกลิ่นเลย
향이 없어요.
นะครับเป็นเซรั่มบริสุทธิ์เลยทาถ้าแห้งปุ๊บก็จะนิ่มๆนะครับใช่
อืม ชอบมากเลยนี่
ครับผม
ทาง่ายทาง่ายนะครับ อย่างรองพื้นเนี่ยรองพื้นผมก็ชอบนะ พอได้ลองทาเมื่อกี้เราก็ทาให้เพื่อนได้เห็นครั้งแรกเลย พอทาใส่หน้าปุ๊บมันเนียนเลยนะ
อืม เนียนเลยนั่นเนียนเลย
คือสมมุติว่าวันไหนขี้เกียจแต่งหน้าเงี้ยคือแค่รองพื้นตัวเดียวเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ใช่แค่รองพื้นเบา
โอลี่รองพื้นชาลีหล่อเลย
약간 선크림
จริง
อืม
ๆอ่ะแล้วก็ใส่ตัวนี้
만 써 도 잘생겼다고.
ครับ
นะครับตัวนี้
ก็คือถ้าให้ดีนะคือใช้เซรั่มเสร็จปุ๊บเราก็ทารองพื้นต่อได้เลย
ใช่ครับ อย่างเงี้ยเราก็ลูบได้เลยครับแบบเบาๆเลยที่ไม่ต้องปกติเวลาเราทาครีมเนี่ยเขาจะแปะๆใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้เราลูบได้เลยลูบอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ
오,
อืม
คือจะทำให้หน้าเราเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็ไบรท์ขึ้นทันที
ครับ
ใช่ครับเนี่ยเห็นไหม
คือจากถ้าสมมุติผมพูดตรงนะถ้าใครที่แบบว่าหน้าโทรมๆรู้สึกหน้าแห้งๆอะไรเงี้ยตอนเช้าแล้วดูแบบหน้าไม่ดูยังหล่อไม่เต็มที่เนี่ยเราแค่ทาไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเราได้แต่งหน้าเบาๆอะไรเงี้ย
อ่า ทีนี้เน็กลองรูป
진짜
เขา
ดูว่า
좋은 것 같 아요.
ก็ไม่วอกไม่ลอย
เขาก็จะแห้งเลย
ใช่แห้งเลย
นะเนี่ย
ใช่
นี่คือแห้งเลย
แห้งเลย
ใช่ใช่ครับแห้งเลยใช่
เพื่อนๆดูแห้งทันทีเลยครับตอนนี้คือแห้งเลยนะ
อืม
너무 부드러워요. 바르고 나면 부드러 워요.
ดีมาก
ทาแล้วก็แบบผิวเนียนมาก
แห้งเลย
음, 음.
แห้งเลยครับใช่แห้งเลยแห้งเลย
แห้งเลย
เออแห้งเลยจริงๆไม่มีเลยนะเนี่ยแห้ง
오.
ใช่
อื
일단은 끈적이지 않는 게 가장 큰 장점인 것 같아요.
ม
รู้สึกว่าแบบจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือมันไม่เหนียวเนื้อหนักเลยอะ
어, 어,어.
แล้วกามินสามารถทาได้ไหมครับ
อืม
คามิ님도 한 번
ที่มือได้ไหม
예.
발라주세요.
ชุดแต่งเต็มมาด้วย
เอาชุดแต่งเต็ม
เนี่ยเดี๋ยวให้กามินลองทาเลย
ขออนุญาตนะครับ อันเน็กเน็กเน็กทาให้น้องดีกว่านะครับครับผม
ได้ได้ได้ครับผม
에, 아이, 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 세럼 and
เพื่อนๆช่วยกดตะกร้ากันใหญ่เลยน่ารักมาก
세럼
เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าไม่มีพวงมาลัยให้
นี่
아니 세럼 먼 저 테스트
กดตะกร้าแทน
ได้ครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เพื่อนๆอยากดู
여 기에
ใครอยากดูกามินเต้นนะครับในรูปแบบของอีสานมาเท่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวกดตะกร้ามาเลย
그, 그
เออ
นะครับเราจะเอากี่ตะกร้าดี
กี่ตะกร้าดีคะ
กี่ตะกร้าดี
พี่พี่ไผ่สอนกามินพูดบ้างดิคะ
한 번
เอ่อกามินบอกอีสานได้บ่
어?
ยู
태국
วะแคนวาอีสานได้บอ
speak อีสาน
사투리. 어.
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
사리카
สวัสดีค่ะ
พี่สอนสอนหลายๆคำเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำบายดีบ่
สบายดีบ่
นี่เดี๋ยวสิมาเต้นให้เบิ่งเด้อ
เก่งมาก
เดี๋ยวจะมาเต้นให้เบิ่งเนอะ
แต่ให้บังเนาะ
อ่า
อ่า
เจ็ดคำได้อันนึงก็ยังดี
โอ้โห
สั่งเขาสั่งอาหารได้นะคะน้องแน็กสอนนี่น้องแน็กบอกนี่
นิว
สั่งหาเนี่ยครับ
ไอ้ you want eat อะไรอยู่อยู่บอกป้าค้านี่เลย
ป้าค่ะป้าค่ะป้าค่ะเอ่อส้มตำปูปลาร้าหนึ่ง
ตำบักฮุง
อ่าอ่าปริปริ
อีสานตำบักฮุง
땅 마쿵이 뭐 예요?
그 사투 리 사투
ตำบักฮุง
땅 마쿵
ซื้อตำบักฮุงเนี่ยค่ะยี่สิบบาท
쑥 나가 홍 파
สอนใหม่นะสอนใหม่
แป๊บตามมาคุ้งเนี่ยอะไรนะเพ่
오
บักหุง
ก็คือส้มตำมาแหละ
박 홍
ในภาษาอีสานเนี่ยว่าตำบักฮุง
박 홍
อืมโอเค
박 홍
อ่า
next time no
박 홍
ปลาคาตำบักหุ่ง
ปาคาตามบักคุง
หนึ่งที่ค่ะ
หนึ่งที่ค่ะ
เออเอาพริกกี่เม็ด
อ่าปริกปริกปริกสามเมตร
อืมกำลังดี
야
กำลังดี
ไม่ต้องกินแล้วเมื่อวานกินเนี่ยบ่นทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแสบท้อง
เผ็ด อ๋อ
กินเผ็ดไม่ได้แล้วชอบกินส้มตำอย่างเดียวปุ๊บแสบ
อ๋อใช่ไหมครับพอทาเสร็จปุ๊บ
อืมเนี่ยทาปุ๊บอ่ะ
อ่าแล้วเราก็
เนื้อดีมาก
เนี่ยทาเออพอทาปุ๊บเนี่ยหลอกจับเนื้อไหมไม่หลอกหรอกแม่อ้อมไม่ต้องอ้อมเมื่อกี้เพลงมาอ้อมเต้นแรงกว่าแดนเซอร์อยู่หลังกล้อง
อ๋อ แล้วเราก็ลงลงกันแดดได้เลยครับ
เออ
ตัวนี้อ่า
ผิวสวย
อันนี้ลองทานะครับผม
คือต้องบอกว่าตัวเนี้ยไม่ไม่ได้เป็นแค่รองพื้นอย่างเดียวนะคือเดี๋ยวเพื่อนๆนึกว่าเป็นรองพื้นอย่างเดียวอันนี้มี
โอ้โห
เอส พี เอฟ ห้าสิบด้วยคือ เป็น
Here, here, here.
เป็นกันแดดได้ด้วย
จริงๆมันลดขั้นตอนเนอะเพราะว่าทาไม่ต้องมานั่งทากันแดดทา primer ทารองพื้นตัวนี้แบบ
ใช่ครับ ใช่ บางคนนี่ก็จะไปทานข้าวได้ก็แต่งหน้าเป็นชั่วโมง
ทีเดียว ใช่
ดูดิดู
ใช่ไหม
อุ๊ย
อ่า
อุ๊ยพี่ซันซู
ดูอลังการมากเลยอ่ะ
กามินโชว์เอ่อ contrast
예. 비교해드릴게 요.
อ๋อ ให้แต่งเต็ม
ไปไปเราเอาเอาอันนี้ออกไปไหมหรือไว้นี่ก่อน
어떻게 어떻게 하지? 이렇게 이 이쪽이 바 른
อืมดูเนียนเลย
เออเนียนจริงอ่ะ
쪽 이쪽 아 확실히 좀 약간 붉죠? 붉은데
อีกฝั่งก็จะดูแบบมีรอยแดงอะไรอย่างนี้
어, 어, 여기 는 이 게 안 바른 쪽, 여기가 바
อืม
นี่คือข้างที่ไม่ได้
른 쪽.
พี่ไผ่น่ารักแสงจ้าไปครับแสงจ้าไปเบสทำอย่างไรได้บ้าง
แสงจ้าไป
어, 초점이 잘 안 잡히네 요.
เป็นไงบ้าง
오케이, 오케이, Good. 어, 조금 가
ติด delay ด้วยป่ะ
แล้วมันก็จะแห้ง
와,이거 진짜 좋아 요.
ลด ไอ เอสโอ
아 니, 여기 손에다가 테스트를 해보면은 이게 이 재질이 잘 발리는지 아니면 얇, 얇은지 그리고 갈라지는지 테스트가 되는데 일단 엄청 밀착이 잘 되고요.
เพิ่ม speed ติด delay
그리고 피부에 발랐을 때도 뜨지 않아요.
เนี่ยค่ะเวลาเรา test หลังมือเราก็จะเห็นว่ามันทาได้เนียนไหมเกลี่ยง่าย
จริง
ใช่ครับใช่
ไหมเนื้อดีตกร่องอะไรเป็นคราบไหมก็คือตัวนี้ทาได้เรียบเนียนมากๆแล้วก็สวยค่ะผิวตัวผิวเขาออกมาสวยเลย
ๆจริงๆทุกคนกามินแนะนำเสือนะคะอันนี้จริงๆ good
เมื่อกี้ทาเซรั่มไปก่อนแล้วพอทากันแดดก็คือแบบดีเลยอะ
แนะ แนะนำเป็นภาษาอีสานได้ไหม
ได้ครับ
약간 사투리 로 제품을
ได้
โอเค
한번 소개해.
Yes โอเค
กดตะกร้าหลายๆเด้อค่ะ
กดติดตามไลน์ด้วยนะคะ
<laughs> กดตะกร้าหลายๆเด้อค่ะ
กดติดตามไลน์ไลน์ไลน์ค่ะ
หลายหลายเด้อค่ะ
ไลน์ไลน์เดค่ะ
เอ
อืม
약간 사투 리.
อ
ไลน์ไลน์เดค่ะ
อันนี้ you remember เลยกูดกูดกูด
กดติดตามไลน์ไลน์เด
หลายหลายเด้อ
ไลน์ไลน์เด
หลายๆเด้อ
อืม
ค่ะ
อืม
จ้ะ
จ้า
พี่ไผ่สอนอีก
เดี๋ยวสิมาเต้นให้เบิ่ง
เดี๋ยวชิมาตึงไข่บง
นี่
약간 나중에 댄 스 보여주겠다고.
เออ โอ้โห
เนี่ยมีคนอาร์คเนี่ยเจ้าคนขอนแก่นบอนี่เออ
약간 ขอนแก่น이라는 도 시가 있는 데 혹시 그 도시 사람 아니 냐고.
ลองลองลองประเดิมแบบเสียงเสียงแคนนี่เสียงพิน เสียงพินเสียงพินเสียงพินเอาเบาๆก่อนเบาๆในระหว่างพูดเนี่ย
นี่พิณอีสาน กูโดนด่านานเกิน เออ หอบหอบกินแล้วเอากินน้ำก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช็อกตายก่อน
โอ้โห
เติมน้ำตาลก่อน
ไม่น่าเชื่อว่ากามินจะเต้นได้ขนาดนี้
ใช่แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะว่าท่าเมื่อกี้ช่องเรายังอยู่ได้อยู่
ขอบคุณมากๆค่ะ
เด้งเยอะใช่ไหม
ใช่ นี่เป็นไงหอบแทนเลยนี่เต้นเก่งมากกำลังมันเลยเดี๋ยวค่อยๆแบบว่ามาเทียนิดมาแล้วสิบห้าวิพอนะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวเหนื่อยก่อน
เต้นเก่งมากครับเต้นเก่งมากเต้นเก่งมาก ใช่
เพื่อนๆถามว่าเซรั่ม
ครับ
เซรั่มหน้าใสยังไงบ้างคะพี่ไผ่ช่วย
หอบไปนั่งกิน ไปนั่งหอบ
เซรั่ม
อธิบายหน่อยได้
แล้ว
หน้าใสก็คือ
ไหมคะ อ่า
อืมมา
เหมือนกันเลยนะครับ